ผู้เชี่ยวชาญนะครับต้นนี้ต้นอะไรครับผู้เชี่ยวชาญครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆนี่กาเฟีย
อันนี้ต้นกาแฟอันนี้รู้แล้ว ฮะ
กาเฟีย
อ้าวทำไมกาแฟ
เขาพูดไม่ชัด
อ๋อคนกรุงเต้ อ่ะนี่ต้นอะไรเอ่ย เนี่ย เก๊กฮวยหรือเปล่า
ไม่ใช่เก้งฮวยเก้งฮวยไม่ใช่ต้นนี้
เนี่ยดอกเนี่ย มีให้เลือกสองอย่างบ๊วยกับเก๊กฮวยอ่ะ
เก้งฮวยไม่ใช่ เก้งฮวยมันเป็นต้น
ดมดิดมดิดมดิ
ไม่รู้
ดมไม่ถึงอีกกู เนี่ยเพิ่งกำลังออกนะครับ ไม่มีใบสักใบเลย เนี่ย ดอกออกตรงนี้ ขาวๆเนี่ยฮะ จะถามใครได้นี่ อ้าวใครรู้ตอบช่วยตอบหน่อย สรุปว่า
ไม่รู้
โอเค ชัดเจนไหมครับต้นไม่รู้นะ ต้นไม่รู้
ต้นอะไรไม่รู้
ข้างล่างก็เป็นกาแฟนะครับนี่กาแฟนะฮะ เม็ดมันนะฮะ เอามีมดอีก กาแฟนี่เอาเขาไปทำอะไร ฮะ กาแฟเขาทำอะไร
อันนี้เป็นไอ้พันน้ำกะลาโต้
โอ้ยังไม่ได้ต้มอันนี้ ไม่ใช่กาลาโต้
อันนี้พันกะลาโต้
ยังไม่ได้ต้ม
น้ำกะลาโต้
โอ้อันนี้เยอะนี่เยอะนี่เยอะ นี่
มันคือต้นอะไร
เต็ม ต้นนิดเดียวเลยฮะต้นครึ่งเอวเอง ลูกเยอะมากเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ทางขึ้น wianghaeng นะครับทางขึ้น wianghaeng นี่ฮะ เม็ดกาแฟทั้งนั้นเลย ร่วงก็มีร่วงก็มี นี่ฮะนี่ก็ หลายต้นหมดเลย นี่ฮะ อันนี้ต้นท้อแน่นอนเลยเนี่ยนี่ต้นท้อเนี่ย
เออนี่ท้อนี่ท้อ
นี่ท้อ มีกาแฟท้อและอีกอันหนึ่ง
ยังไม่รู้ว่าต้นอะไร
ฟันธงว่าเป็น
ไม่ได้ต้นอะไรไม่รู้
เก๊กฮวยครับ นี่ฮะ นี่กำลังออก
ใช่เก้งหวย
เอา มีคนแย้งอีก น่าจะเก๊กฮวยนะ เอาเดี๋ยวไปถามข้างหน้าก็ได้ไป นะครับ ท้อวันนั้นไปวันนั้นก็ถ่ายไปทีหนึ่งละเดี๋ยวไปถ่ายชัดๆอีกทีเดี๋ยวไปขยับไปสวนข้างหน้าก่อน อ้าวนี่รถบรรทุกควายครับ โอ้ตามไม่ทัน ไปนู่นละ นะครับอันนี้บริเวณสวนที่เรามาถ่ายเมื่อกี้นะฮะ ก็ประมาณที่หลักกิโลเมตรที่ อีก26 กิโลเมตรถึง wianghaeng ครับ นี่รถบรรทุกวัวควายนะครับ ไปแล้วครับ เดินทางต่อครับ ครับก็มาถึงตรงที่ ดอกท้อออกแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ต้นท้อ อ้าวไหนเอ่ย นี่อันนี้ ดอกคล้ายๆนางพญาเสือโคร่ง นะฮะ ต้องดู ที่ดอก กับใบนะ นี่นะครับ ท้อที่เขาเอามาดองนะฮะ กินสดก็ได้นะครับ นี่ก็ต้นมัน ยังไม่ออกดอกก็เยอะต้นนี้ออกดอกละ นี่ครับ สีชมพูสวยฮะ เป็นผลไม้เมืองหนาว ครับ ช่วงอากาศหนาวๆนะครับมีดอก ต้นไม้อะไรเยอะแยะเลยนะครับ นู่นอะไรเอ่ย มีลูกอยู่สองลูก ท้อหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ที่สงสัยเพราะว่า เราเห็นลูกอยู่สองลูกเนี่ยครับ ลูกท้อหรือเปล่าไม่ใช่ ต้นมันไม่ใช่
ไม่ใช่ท้อ ต้นหนาม
ต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ เนาะ คือไม่รู้ <laughs> อ้าวต้นนี้นี่ดอกสีขาวอยู่แล้วนี่ อ้าวเฉลยมาว่าเป็นอะไร ไกด์ว่าไงไกด์ไม่รู้อีกละ
เพราะ
มังคุดเทศมังคุดเทศว่าไง
ผมไม่ใช่ไกด์พืชผลไม้
เอา ไกด์อะไร
ผมเป็นไกด์ปืน
โอ้โห เป็นไกด์ปืนนะครับ